วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ถึงเวลานี้ก็ต้องแสดงความยินดีกันล่วงหน้าและก็ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับกลับประเทศไทยครับสำหรับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเมื่อมีการรื้อฟื้นเอาพระราชกฤษฎีกาขออภัยโทษเมื่อปีพ.ศ. 2553 ออกมาดูและในเนื้อหาของพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวได้ระบุเอาไว้ว่าผู้ที่ถูกควบคุมตัวอยู่และมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีนั้นให้ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวซึ่งดูเนื้อหาอย่างนี้แล้วทักษิณชินวัตรเข้าเกณฑ์ในกฎหมายตามพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวซึ่งหากยอมมามอบตัวและแม้จะติดคุกเพียง1วันซึ่งถือว่าอยู่ภายใต้การควบคุมตัวถึงวันที่พระราชกฤษฎีกาประกาศออกใช้ในปีพ.ศ. 2554 ทักษิณก็จะได้รับอิสรภาพทันทีอย่างนี้ถือว่าเป็นไปตามเกณฑ์กฎหมายก็ไม่มีอะไรนอกจากกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับกลับประเทศไทยครับสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงาน